กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมสฤษฏ์พงษ์เกี่ยวข้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกระบี่พรรคภูมิใจไทยครับก่อนอื่นผมขออนุญาตประธานประชาสัมพันธ์ในเรื่องของร่างพระราชบัญญัติอาสาสมัครกู้ภัยแห่งชาติฉบับพศนะครับซึ่งผมเป็นผู้เสนอนะครับพร้อมกับคณะก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของมูลนิธิกู้ชีพกู้ภัยนะครับ 200,000 กว่าคนนะครับได้เข้ามารับฟัง ข้อคิดเห็นนะครับแล้วก็ได้เสนอแนะนะครับตามรัฐธรรมนูญมาตรา 77 นะครับซึ่งหมดเขตวันที่ 28 กันยายนนี้นะครับ เรื่องที่2กราบเรียนท่านประธานครับตอนนี้เราได้เห็นข่าวในเรื่องของการฆ่าตัวตายมากแล้วก็ในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจและก็ภัยทางสังคมแล้วก็ในเรื่องของจิตซึมเศร้า เราได้เห็นได้ว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นสะพานพระราม 6 สะพานพระราม 8นะครับก็จะมีพี่น้องที่ซึมเศร้าหรือว่าไปฆ่าตัวตายเพราะฉะนั้นผมอยากเรียนเสนอท่านประธานไปยังหน่วยงานที่ดูแลเรื่องสะพานเนี่ยต้องทำเหมือนกับประเทศเกาหลีใต้ในเรื่องของการนำระบบ AI เนี่ยเข้ามาจับเพื่อที่จะช่วยเหลือได้ทันท่วงที เรื่องที่2นะครับในเรื่องของจังหวัดกระบี่นะครับในเรื่องของการจัดโซนนิ่งแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอเหนือคลองนะครับที่บริเวณบ้านหาดยาวน่าจะมีศูนย์กีฬาทางน้ำนะครับก็กราบเรียนท่านประธานไปยังหน่วยงานในส่วนกลางเพื่อที่จะไปจัดโซนนิ่งเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้กระจายรายได้ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่เรื่องสุดท้ายครับท่านประธานครับในเรื่องของการเชื่อมถนนก็ฝากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านใหม่ในเรื่องของการเชื่อมโยงจังหวัดท่องเที่ยวไปสู่จังหวัดชายแดนไม่ว่าจะเป็นอำเภออ่าวลึกพังงาอำเภอปลายพระยาสุราษฎร์ธานีอำเภอเขาพนมนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีและอำเภอลำทับอำเภอคลองท่อมไปจังหวัดนครศรีธรรมราชและบ้านของพลนะครับของท่อมเหนือไปจังหวัดตรังนะครับก็ขอให้ขยายถนนนะครับเนื่องจากว่ามีรถบรรทุกพร้อมกับในเรื่องของกระแสไฟฟ้าให้พี่น้องประชาชนได้รับความปลอดภัยสะดวกยิ่งขึ้นครับ